อ่าตอนนี้ทุกคนอ่าใช่ตอน
แหลมบาลีไฮ เตรียมขึ้นเรือจ้า
เตรียมขึ้นเรือ
เตรียมขึ้นเรือจ้า
เนาะ
ไม่รู้อะไรนี่ สี่คนออกได้เลยตามอ่ะ อ่าอ่าลูกเออ
อาม่า
น้องเรียนอีก อีกเพิ่มอีกกี่ปี
วาวอยู่นั่น
เรา
อืม
ฉันคิดไปเป็นชาวเกาะ
เป็นเป็นเป็น
มีชีวิตการ
ตามมามาต้องขึ้น โอ้ เห็นเกาะแล้ว
บ้านนี้มันร่วงตัดจริง
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาดนวลต่อนะคะ
ไปค่ะหาดนวลอุ้ยแว่นเท่แว่นเท่ ว้าวแว่นเท่ ไป
รวมไหมเปล่า
รวมไหมดัด
ไม่รวมไม่รวม
ดัด
ไม่รวมไม่รวม
มาดัดขา
อ่าตัดขาไม่ใช่สิอ่ะ
ขาแว่น
เนี่ยคาเฟ่เยอะแยะเลยเธอเนี่ยเต็มทางเลยคาเฟ่เต็มเลย
เออจริงป่ะ
หาดนวล ทะเลสวย
โอ้ยคนนี้ก็อยากพาพี่ปิ้นมาเล่น เขาไม่ค่อยได้มาทะเลใช่ไหม
เขายังไม่เคยขึ้นเรือเลยเออตกใจแล้วสิ
ฮะ ไม่เคยขึ้นเรือเรือ
แบบเรือข้ามฝั่งเรืออะไรก็ตามเหรอ
แล้วก็ไม่ยอมมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาบ้านเราแล้วเดี๋ยวจะสนิทสนม
เดี๋ยวพาขึ้นเรือข้ามผาสารก็ได้นะ
อ้าวเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ถนนสายนั้นที่
หายนะ
<laughs>
ทอดยาว
เออป้า
ราวของความ
เดี๋ยว หาดนี้เดี๋ยวหาดนวลเดี๋ยวถัดไปเราไป หาดเพียแล้วก็หาดตายายกันเอ้ยเอ้ยแล้วก็หาดเสมัยกัน
เอาไว้ยามอ่อนล้า เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า ทะเลสีครามที่ทอดยาว เห็นความรักฉันบ้างไหม เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ ถนนสายนั้นที่ทอดยาว มีเรื่องราวของความเป็นจริง มีเงาไม้เอาไว้ให้พักพิง มีให้เธอเอาไว้ยามอ่อนล้า เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า ทะเลสีครามที่ทอดยาว เห็นความรักฉันบ้างไหม เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า ทะเลสีครามที่ทอดยาว เห็นความรักฉันบ้างไหม
อ๋อชอบแล้วสิตัวเอง
我们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，迷恋上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
每天都需要你的拥抱，珍惜在一起的每分每秒。你对我多重要，我想你比我更知道，你就是我的女主角。
有时候我懒得像只猫，脾气不好时又张牙舞爪。你总是温柔的，能把我的心融化掉。我想要当你的小猫猫。我们一起睡猫觉，起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，我要穿你的外套，闻你身上的味道，想要变成你的猫，赖在你怀里睡觉，每天都贪恋着你的好。有时候我懒得像只猫，脾气不好时又张牙舞爪。你总是温柔的，
เป้าหมายถัดไป
能把我的心。
เป้าหมายถัดไป
หาดเทียน
เย้ หาดทรายสวยงาม
ขึ้นเขาเลย
ว้า ว ว้าว
有时候我懒得像只猫，脾气不好时又张牙舞爪。你总是温柔的，能把我的心融化掉。我想要当你的小猫猫。
ดอกเขาแม่
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，
เออนี่ ไปแล้ว
你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，我要穿你的外套，闻你身上的味道，想要变成你的猫，赖在你怀里睡觉，每天都贪恋着你的好。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，我要穿你的外套，闻你身上的味道，想要变成你的猫，赖在你怀里睡觉，每天都贪恋着你的好。